มาดูที่ Apple หน่อยหนึ่งนะ เมื่อวานมีการเปิดตัว อ่า Saving Account ให้เพื่อนๆนะฮะ Apple สุดท้ายทำจนได้นะ Saving Account นะฮะ ก็คือทำธนาคารเงินฝากนะฮะ คุณเอาเงินเก็บไว้ใน Apple นะครับ Saving Account คุณได้ดอก สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การันตี การันตีดอกหรือเปล่า <laughs> การันตีเงินต้นด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ อันนี้ก็เป็น Apple แล้วกันนะ Apple on Monday said Apple Card Saving Account is now available to user with four point one five percent นะครับ ก็เป็นดอกเบี้ยแล้วกันนะ ให้ประมาณ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ annual percent yield นะฮะ นะ สุดท้ายก็มาทำเรื่องปล่อยกู้ <laughs> เดี๋ยวสุดท้ายก็จะเริ่มมีปล่อยกู้นะฮะ เริ่มมีอะไรบางอย่างนานานะครับ ก็คุณสามารถเอาเงินทิ้งไว้ในแอปได้ แล้วแอปเนี่ยก็คือ saving เนี่ย คุณก็เอาไปจ่ายเงินได้ ไอ้ระหว่างที่คุณใช้จ่ายทุกวันเนี่ย เงินที่มันคาอยู่ใน ใน ใน saving account เนี่ย ตามหน้าจอแบบเนี้ย คุณก็ คุณก็จะได้ดอกด้วยนะ อืม ก็มันก็คือธนาคารดีๆนี่เองนะฮะ แล้วธนาคารจะอยู่ยังไงวะเนี่ย นะ ก็หลังบ้านจะเป็นธนาคารด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ Apple ก็ได้ดอกมาด้วยนะฮะ ใครเอามา เอ่อ เก็บไว้ในบัญชีนี้เยอะ Apple ก็ได้เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็วินวินนะ ทั้งขึ้นทั้งล่องเนี่ย Apple น่าจะได้ไปเยอะพอสมควรนะ อันนี้คืออีกฟีเจอร์ใหม่แล้วกัน Apple Card Saving Account นะ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์